สิให้หยังน้อเฮียฝนพ้อกันเก้าตากอากาศพะ
อ๋อใช่วันที่เก้าต่ออากาศ เอ บี
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงจากคุณสุภัตตาครับ
ปวดเยี่ยว
ฮอดแต่โดนแล้วบ่นี่
สักพัก ออกมาสามื้อนี้ เพราะว่ากว่าสิออกจาก ในเมืองได้
แล้ววันที่หกกำหนดการกี่โมงนะ สิไปอันนั้นจักโมง
เช้า
นึกว่าจะนอนก่อนมันอีกหลายนาที
บ้าบ่เขาขึ้นสี่ทุ่มบ่แม่นติ
จ้าพี่กอบลองอีกดิ
เอ้าก็ใส่ชุดไปท่าแล้วเนาะ
สี
ไม่ของพี่บอยอ่ะ ไปเปิดเอาข้างหลังสิ กันอัน
เอาชุดดำไม่ไง เกงดำ มันอยู่ในถุงที่ไอเอามาใหม่อะ
มันเป็นร้านแบบไหน
ละลาย เกลือกับน้ำ
เป็นคือริมล่างนี่บ่
เจอกันที่นครพนมนะคะแม่ว้าว
หมูยูหมายถึงว่ามันเปิดหรือว่ามันปิด ที่แอร์อยู่บ่ แต่ใส่อันแจ็คเก็ต
ได้
แจ็คเก็ต ลายดอกก็ก็ได้ แจ็คเก็ตลายดอกดำ
เอาเขาเอามาให้เป็นเนาะ
สีดำมีไหม หยกแจ็คเก็ตอะ แจ็คเก็ตดำไอเนี่ย
ดอกไม้อ่ะ
เออดำดอกไม้มีไหม
มีค่ะ
มันทั้งสองตัวไหม
มีค่ะ
ตอบไหม
มาดังจวง
เฮ้ย คือจอยฉัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นจะได้กินได้ยากไงบ่
คือจอยฉัน
แหมมันก็จะเป็นสุกี้แล้วนี่มันกินสุกี้ใส่ซี่มือแล้วนี่
อยากกินจะได้
เสียบ
ปีน้อย
เสียบเอา
เขาก็ไม่อยากใส่ชุดไอ้นี้ข้างนอก
เสียบให้กับหลัง
เหนื่อย
ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงด้วยนะครับ
กะตาเศร้าก็ไปเฮ็ดบุญตาเศร้า
ไอเบนไอเบนจะไปแล้วมีเลย
เป็นได
มารุด
เอา หมายถึงไปไหน
ก็อยากไปทำบุญแล้ววะ
เอามาดีมาดีเชิญ มันอยู่ในถุงใช่ไหม
เจอเจอค่ะมีค่ะ
เออถ้ามาของฉันฉันใส่ชุดอย่างวะ
จวงจวงจวงมาหาตาซีพะนะ
อ๋อใส่กับกางเกง กางเกงดำ แล้วเสื้อล่ะ เสื้อมันอยู่ในถุงอ่ะอยู่ในอยู่อยู่ในอยู่ในห้อง
ใส่ดีบอสันนี่สีน้อยน้อยอยู่ประเดี๋ยว
ป้าดัจจริตค่ะ
แกก็บอกเป็นไง แต่แต่สีเราเอิญอีจวงนั่นน่ะ
มีสีหล่อไปกินเบียร์ดีคือยังนี้
เออ
เอาอีบิว
เออ
ฟังฟังกันฟังแตะบิวจิจริยาได้นี่อยู่นี่
มันไปไสอีกวะ สองสามมื้อแล้วมันว่า ทางกาญจนบุรีหยัง
แอนอรดี อีกสามวันเนี่ย สามสิบปีแล้วค่ะ
ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงด้วยนะครับ
ปีนี้อายุสามสิบแล้วค่ะ
ไอ้นี่แหละ
เสื้อพี่นายใส่แล้ว กางกางเกงตัวนี้เหรอที่พี่จะใส่
ป๊าด บ่พ้อกันโดนคือเฒ่าแล้ววะ
มันเป็นมันเป็นกางเกงกางเกงของสูตรหรือว่ากางเกงอันนั้นกางเกงเขาสื่อต่างหากบอก
เก่งของสูตร
อีบิวมันไปลำหยังอยู่หั่น
อีจวงและอีตองก็ฟังไง ฟังอยู่สิลองได้เลย
ได้ไหมเสื้อพี่แอน
รอเธออยู่ร้านส้มตำบัด
ไม่ได้เดี๋ยวนะพี่คิดก่อน
เขาเอามีไลฟ์สดบ่มื้อนี้
ดูไป เวทีมันกว้างไหม
เท่ากับห้อง
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ